ดีใจมากๆดีใจมากๆ <laughs> ก็ทำให้กำลังใจกับพระที่เขาเรียน การศึกษา ชอบทั้งหมดนะที่ดูแล้วนะ <laughs> ก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเป็นประโยชน์นั่นแหละกับญาติโยมที่มาได้เห็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะ แม้แต่ญาติโยมที่มาเนี่ย เรียบร้อย ไม่มีเสียงดังเหมือนนะคนเยอะๆไม่มีเสียงดัง เหมือนที่อื่นเนี่ยส่วนมากแล้วมียี่สิบคนสามสิบคนก็เสียงเจ้าเจ้า นี่คนเป็นหมื่นเป็นแสนไม่มีเสียงเลย เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมาก โอ้ไม่ได้เลยที่อื่นคงทำไม่ได้หรอก จัดงานใหญ่อย่างนี้ <laughs> ก็เป็นการช่วยเผยแผ่พระศาสนานะ เพื่อให้คนต่างชาติต่างอะไรมาได้เห็นได้ชมได้อะไร คือคนที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดอะไรก็เหมือนกันได้มาเห็นแล้วก็ปลื้มใจ ขอให้ให้หลวงพ่อจงมีความสุขความเจริญ ท่านได้ทำตลอดไปและโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้ได้รบกวนท่าน
แม้ อาจมีใครไม่รู้ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกๆอย่างที่อัศจรรย์ใจ แม้ อาจมีใครไม่รู้ ลูกรู้และซึ้งหัวใจ
ตะวันธรรมที่ยิ่งใหญ่คือขวัญใจเราทุกคน
แม้ อาจมีใครไม่รู้ ใครคือผู้อยู่เบื้องหลัง